ลุกขึ้นสาละวันลุกขึ้น ลุกขึ้นสาละวันลุกขึ้น ลุกขึ้นก่อนสาละวันเออ
สวัสดีค่ะ สวัสดีภาษาไทยสบายดีภาษาลาวจ้าพ่อคอยอีกแล้ว Happy ลาวใต้ไทยสาละวันมื้อนี้เฮาอยู่วัดพี่น้องเฮาสิมาทำบุญถวายอ่าเจแล้วบอกว่า เราเฮ็ดบุญน้ำพอเราวันที่ห้าเนาะพี่น้องเนาะเราก็เลยอ่าไปเหมาบะหมี่เฮ็ดบุญน้ำพอเราเนาะพี่น้องเฮาสิพาไปเบิ่งว่าอ่าการเฮ็ดบุญและกะอ่าถวายบะหมี่เป็นจังไดอยู่ในวัดเทพเทพอีหยังพี่โดม
วัดเทพธาราม
วัดเทพธารามเนาะหันละพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันเนาะอยู่ในวัดนี่ อยู่ใจกลางกรุงเทพบ่พี่ดม
จ้า
ใจกลางแล้วเนาะจอดรถไว้นี่ได้บ่เนาะ
จอดไว้นี่แหละ
จอดไว้นี่เนาะเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งล็อกคออยู่บ่พี่ดม
ไม่ต้องหรอก อยู่วัดไม่มีใครขโมยหรอก เอาแต่กุญแจออกไป
ไว้เพื่อไว้ ล็อกได้เพื่อไว้
เอาแต่กุญแจออกก็ได้
ล็อกรถเพื่อไว้
ซื้อหวยพี่น้อง
อันนี้คือเป๊ปซี่เฮาสิซื้อเฮาสิซื้อไปฝากคนที่เฮ็ดบะหมี่เนาะพี่น้องเนาะป่าไปเบิ่งน้ำกัน
อัดอีกอยู่บ่เนี่ยโอ้ยคือแดดแท้อันนี้
ศาลาหกอยู่ไสเนาะศาลาหกแดดอีหลีพี่น้อง
แดดแท้
บะหมี่ร้อยชามเนาะพี่ดมเนาะ
จ้า
บะหมี่เกี๊ยวหมูแดงร้อยชามเจเราเฮ็ดให้พอเราเด้ออ่าเนื่องจากถวายให้พอเราที่ผ่านมาวันพอที่ผ่านมาแต่ว่าเรามาเรามาถวายในมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ
ขายกล้องมา
เบิ่งเบิ่งเบิ่งภาพบรรยากาศอยู่วัดเนาะพี่น้องเฮาก็ต้องไปถามว่าศาลาหกอยู่ไสเพราะว่ามันกว้างอีหลีวัดพี่น้องวัดวัดนี้กว้างอีหลีเด้อพี่น้องสะอาดสะอ้านกว้างหลายเฮาต้องไปถามศาลาหกศาลาหก
เข้าผิดทางแล้วมั้งเราเนี่ย
รถเฮาก็จอดไว้ไกลพี่ดมเนาะ
แม่นแล้วเจ้าจะได้ยางไปเอารถเจ้าจะได้ขี่มาพี่ขอที่หา
ขี่มาทางไหนข่อยยังบ่รู้ทางว่าข่อยสิขี่มาทางใดรถน่ะ
แล้วมันมีสองทางให้เข้าไงเราเข้าทางนี้ไง ทำไมไม่มีคนเลยอ่ะ
ศาลาหก
อ๋อมันทะลุออกมาข้างนอกอีกเหรอ
โมเมนต์มองเฮามาเอาของหันบ่
เสียงคนเสียงดังอยู่โน่นเดินไปอีก นี่ประตูห้าหรือเปล่าเนี่ย
พี่น้อง
ถามเด็กเขาดิ
มามา
คณะห้านั่นไง
ห้า ห้าก็ต้อง ฝั่งนี้บ่
ถ้ามันมีคนออกคนเข้าตรงนี้พี่โซ
ใส่
โน่นโน่น
พี่น้อง ข่อยย่างหาอันศาลาหกคณะหกอยู่ตอนนี้
เนี่ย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  คนมันเยอะที่นี่
เพิ่น จะเพิ่นเฮ็ดอยู่ไสเจ๊ก็บ่บอกว่าอยู่หม้องใดแต่วัดกว้างอีหลีพี่น้อง มากับนางเอกซ่องคือเก่า นางเอกซ่องอ่ะมีมีพี่น้องเขามาให้กำลังใจหลายกว่าข่อยอีหลี มีแต่คนอยากอยาก อยากเบิ่งนางเอกซ่องบ่อยากเบิ่งฮอดข่อยซ้ำบัดนี้
โอ้ย มาสั่งว่า
เฮานำหาศาลาหกอยู่พี่น้อง
ถามเขาก็ได้พี่สุ
พี่น้องภาพบรรยากาศอยู่วัด
สวยมากเลยทุกคน
พิพิธภัณฑ์สุนทรภู่ พระพุทธพระพุทธพระพุทธเทว วิราชบ่พี่ดมพี่ดม
ฮะ
พระพุทธเท เทววิราชบ่
เทวะ วิราช
หลวงพ่อขาวรูปปั้นหมู่ภิกษุ
หลวงพ่อขาว
นีห้าสิบหกเอ้ยห้าสิบสององค์พี่น้องนี่ไปถ่ายรูปได้เลย ภาพบรรยากาศอยู่วัดพี่น้อง
ท่องเที่ยว พี่คะศาลาหกไปทางไหนคะ
วัด นี่พี่น้องวัดวัดเทพธิดารามวรวิหาร เฮากำลังหาศาลาหกกำลังสิเข้าไป
เข้าไปข้างในไป
ไป
พิพิธภัณฑ์สุนทรภู่เนี่ย เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นเบิ่งด้วย
พี่น้องนักท่องเที่ยวแบบต่างชาติเพิ่นเข้ามาเลยไกด์พาเพิ่น มาถามถามพระ
พี่สุเราหาอะไรนะศาลาหกเหรอ
ถามหลวงพี่ถามหลวงพี่ พี่น้องวัดนี่กว้างกว้าง
เดินหาไม่เจอแล้ว
คณะหกไม่ใช่ศาลาหกอันนี้คณะใดนี่ฮันเด้
คณะหก นี่ไง
หมดแล้วพอแล้ว
หาหาอยู่
พอแล้ว
ถามมามั่วไปหมดเลยพี่
พอแล้วนี่พี่น้อง
เจอแล้วค่ะเจอแล้ว
ขอน้ำสองค่ะ
เจมาลีเป็นเจ้าภาพ
ขอน้ำสองค่ะ
เจมาลีเป็นเจ้าภาพพี่น้องหอดแล้ว
พี่น้ำ
เฮ็ดบะหมี่เกี๊ยว
เอาไว้นี่นะพี่นะ
เอาน้ำมาให้เอาน้ำมาให้
ขอน้ำถ้วยหนึ่งค่ะ
ถึงแล้ว
เอาน้ำถ้วยหนึ่ง
นางเอกซ่อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นางเอกซ่องมารยาทงาม
มามาจะพูดให้กับแฟนคลับแฟนคลับ
คนทำ
อะไรไหมคะ
แห้งสามน้ำสามครับ
น่าสงสารมาคนเดียว ไม่มีคนช่วยเลยวันนี้
เรานี่ไงช่วยพี่เขา
ก็นี่ไงเดี๋ยวเราช่วย เดี๋ยวให้พระทำให้พระเสร็จ
แต่เราก็ทำไม่เป็นนะต้องช่วยอย่าง
เดี๋ยว ถวายพระเสร็จเราก็เอากลับบ้านหาสิบหาสิบชุด เอาเมื่อบ้าน ถวายพระหาสิบถ้วย แล้วก็เอาเมื่อบ้านหาสิบถ้วยพี่น้อง เจเราสั่งมาร้อยถ้วย
เหรอเอา
แมน
สวยๆดีกว่า
บะหมี่หมูแดง นี่คนเห็ด
อย่ามาเห็นนะ
งามคัก กันเอง
เดี๋ยวต้องไปสั่งพระกันใจเย็นๆค่ะช้า
คนทำไม่ทัน
ๆอ่ะเออเบาแล้วล่ะ
แห้งนะครับ
บอกไป จ้ะดีๆนะอย่าไปหกโลเลยจ้ะ
เราจะต้อง
ไม่มาเหรอจ๊ะ
พี่น้องบ่ทันแล้วอยู่ ถ่ายจะข้าวร้อยซ้ำเบิ่งเกี่ยวเบิ่งเกี่ยว
เมื่อยนะพี่น้อง
เอาอย่าง
น่าเก็บสักถ้วยก็ได้ตัว เอาสิเป็นหยัง เขาไปกินขาเนาะ
นางเอกช่องข่อยพี่น้องเอ้ยพะโล้พาง่ายสิมากินก่อนพระ
โอ้พระสั่นแล้วเจ้าไปบอกเป็นแฟนคลับแฟนคลับที่หัวเด้
หมดไหมน้ำมาเลยน้ำ
โพดโพ
ใส่น้ำมาเลย
น้ำลายเหยมาแต่เฮือนพุ่น
เอาหิวเนาะ
อย่างละสี่ก็ต้องแปด
ของเราแซ่บกระโดดนะ
ใช่ไหม
อืมเอาเอาที่เอาที่
สี่ก็ต้องแปด
เขาว่าเขาก็ต้องกินซะก่อนแล้วซิมก่อนค่ะโอ้ซิมก่อนบอกสาธุอย่าให้บาปสาธุผู้ขาว่าเอาพิษ
น้ำมาใส่ สงสัยจะเบาแล้วล่ะ
อืดแน่เลยค่ะวันเนี้ย
ไม่สั่งสั่งกันพวกหลายองค์เมื่อก่อนที่เคยทำกันเองนะ องค์ละห้าแถมยังเยอะด้วยนะ
รอค่ะรอ
เคยทำกันเหมือนกัน
ค่ะ
อย่างนี้ก็ได้
เนาะบอกเป็นเป็น
รอรอพี่น้องเฮาเป็นเจ้าภาพเองดอก
นี่ฮะน้ำกี้ดับ
<laughs>
บาปก็บาป
อยู่วัดอันนี้
ตั้ง
เอาแมวแนมน่ะ แมวแมว
ขอแห้งอีกสี่
เมียวเมียว
กินเองนะคะอันนี้นะ
ไปนำเลย
ใส่เลยจ้า
จูไม่กินเหรอ
ยัง
ร้านร้านอยู่หน้าวัดสะเกตใช่ไหม
โจ ฮะ
ร้านอยู่หน้าวัดสะเกตใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะวรจักรค่ะ
ไม่ร้านพวกหนูอยู่โน่น
อยู่วรจักรเห
แถวว
ค่ะ
รออ๋อ
รจักร
พี่สุรอเก็บหม้อเหรอ
จ้ะ
ทุกคน
เบิ่งนางเอกช่องพี่น้อง
ดูเนี่ยน่าทานมากเลย อ่ะซิม
เอาเอา ซิมดู
อืม แซ่บ อืมพูดไทยไก่เนาะ ไม่ใช่นี่เขาเจ้าก็ย่านเพราะยังไปไทยไก่เพราะยังย่านเนาะ
อืม
อืมอร่อยมากค่ะ
อืมเป็นลมแล้ว
เกี๊ยวร้านนี้อร่อยมาก
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวจะต้องชิมนะ
เหยียบตีนไปเหยียบตีนมาอยู่
รับรองร้านนี้
อร่อย
เด็ด
เพราะว่ามันเป็นร้านของเจ้อยู่แล้วไง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเผ็ดทานเก่งนะ
ต้อง ต้องระบุคนทำด้วยนะ
เหรอ
คนอื่นไม่เอานะคะ
ใช่
ต้องเอาคนนี้คนเดียว
โอ้ที่เราลืมเราลืมเอาชามมาใส่เราลืมมาถ้วยเก่าถ้วยเก่ามาใส่เราสั่งสี่แล้วเดี๋ยว
<laughs> ต้องเอาคนนี้คนเดียว <laughs> คนอื่นคนอื่นจะมาไม่ให้มานะคะ
สั่งแห้งเค็ม
เดี๋ยวขอพระก่อน น้ำสอง
พระนี่ไม่หยุดไม่หย่อนเลย
คนทำเลยเดี๋ยวจะตกใจ
เรื่องจริงนี่เรื่องจริง
เดี๋ยวไปดูในนี้ไปดูเลยชามช้อนเดี๋ยวจะไม่ได้เก็บเลย
บอกว่าฉันกี่ชามบอกให้นั่นไว้นะเดี๋ยวจะไปคิดเงินถูกซ้อนให้ดี
ของพระห้าสิบสามของของ
ของฆราวาสห้าสิบว่ะ
ของ
ไม่อยู่แล้วห้าสิบมันจะร้อยแล้วน่ะ
บัดของคน ของคนอยู่ห้านที่เจเป็นเจ้าภาพเพิ่นก็เอาห้าสิบชามพี่น้องแต่ว่าเฮ็ดบ่ทันแล้วอยู่ตอนนี้
ไปมาทีหลังเราต่อคิว เราได้บัตรคิวไว้แล้ว
พระเพิ่นสันสันเพลเนาะพี่น้องเนาะ
ที่ตั้งๆ
อร่อยมาก
เนื่องจากว่าเจ้เพิ่นทำบุญ อ่า ทำบุญให้พ่อเพิ่นในวันพ่อเนาะพี่น้องเนาะ วันพ่อแล้วก็มันเลยมาแล้วเพิ่นก็เลยมาถวาย
คือหาไม่เจอหรอกนู่น
เป็นมื้อนี้เลย ร้อย ร้อย ร้อยชามบะหมี่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพวกหนูเดินไปเอา
บะหมี่หมูแดง
ร้อยชามนี้พระพระหมดไปแล้วเนี่ย
พระห้าสิบแล้วก็พวกเราสิเอาเมือเรือนอีกห้าสิบชามพี่น้อง
เดี๋ยวนะคะรอก่อนหลวงพี่
พี่หมีมาหนูกินแล้วนะ
อันนี้มาเฮ็ดอยู่วัดเด้อพี่น้อง มาเฮ็ดอยู่วัด เพราะว่าคันเอาเมือเฮ็ดอยู่บ้านน่ะ มันบ่พอคน เพราะว่าเราก็ต้องแจกคนแบบว่าทั่วไปย่างไปย่างมานำเนาะ เจ้เพิ่นก็เลยให้ข้อจำกัดว่า เออ เรา เรา เราเป็นคล้ายๆว่าแบบเราบ่ได้แจกไผหั้นนะ เราเฮ็ดเฉพาะแบบว่าเอา เอาจำกัดจั่งซี้หั้นนะ แล้วก็เมือแจกพี่น้องกันเอง แล้วก็คนในร้านกันเองห้าสิบชามเนาะพี่น้องเนาะ
ภาษามาเห็ดเกี่ยวให้กินอยู่บ่ห่วยแม่นดีบ่
ทางก๋วยเตี๋ยวไปฝากกันนินทา
ข่อยอื้อเนาะน้ำเด้เขาบ่ได้ว่าเดี๋ยวข่อยอื้อเนาะน้ำเด้อ
จักมันกุ้ง
อันยิงใกล้ๆยิงกระตายเองบ่ได้บ่คะโอ้ตาย
กุ้ง กุ้ง เร็วแล้วพี่น้อง อืม
ของเจไม่ใส่กระเทียม
แซ่บฮ้อน
อ่ะพี่โปนเก็บไปแล้วเหรออ่ะ
ค่ะเดี๋ยวหนูจัดการ
อืมอืม
ห่อเมื่อบ้านนะบัดนี้ พระฉันแล้วเบิดแล้ว
โอ้ยเอาดังไรอายเพิ่น
ถูกหวยกัน มีไปหนึ่งมาเรียกห้าร้อยถ้วย
นี่
พระฉัน
<laughs>
ให้ข่อยมาเป็นลูกมืออยู่บ่
อันนี้เฮ็ดเมื่อบ้านเด้อพี่น้อง พระฉันเกือบร้อยชามพี่น้อง <laughs> ที่เหลือ เจ้ว่าอยากได้ห้าสิบชามบ่ฮอด <laughs> บ่ได้นินทาเว้าเรื่องจริง
เบาๆ
มันเรานั่งหัวอยู่นี่บ่
<laughs> พระแบบคณะเพิ่นหลายคนน่ะนะพี่น้อง ตอนแรกสิกะให้เพิ่นว่าห้าสิบบ่พอพี่น้อง
เป็นไรมาเต็ก
บ่พอบัดนี้ก็เลยแบบว่า เกินเกือบเจ็ดสิบ <laughs> แต่ว่าก็ที่เหลือพวกเราก็สิเอาเมือบ้านบัดนี้ ข้อยถูกเลขก่อนเด้อพี่น้อง ประมาณลอตเตอรี่สองใบ สี่พันข้อยสิจ้างมา
จ้างบ่ถือบ่ซื้อจักเทีย
<laughs> เอาของมาค่ะ พี่น้องข่อยมาหาพี่ดมจังไรข่อยสิมาหาพี่ดมอีกเทื่อนึงข่อยสิเอาของเมื่ออีกก่อนข่อยสิเอาของเมื่อไว้ก่อน เอาอันใดมาก่อน เอาธงใหญ่เห็นบ่ข่อยสิเอาเมื่อใดบ่พี่ดม
เป็นไงบ่ว่าเอาไว้ค่ะ
เอาใส่ใส่ใส่หน้าใส่หน้าใส่ทั้งหน้า
บ่บ่มันสิมันสิหักมันสิหัก
บ่หักอุ้ยอีหยังสิหัก
พี่สูมันจะร่วงนะ
เอาอีหยังเมื่อก่อนสันสันเอาออกก่อน
มันร่วงแล้วมันลำบากนะ
เอาเอา เอาแต่บะหมี่กันมา เอาบะหมี่มาก่อน บ่แยะแยะออกมาก่อนสิบ่เอาเบิดนะ
แบ่งเอาใช่ไหม
แม่น
เออ ถ้าใส่นี่ใส่ได้
อีกอีกถุงนึง
อ่าพี่สุมัดมัด พี่สุมัดอ่ะจับจับ สุจับ
พี่น้องข่อยสิเอาของเมื่อก่อนเด้อ แล้วข่อยสิมาหาพี่โดมบ่ได้ฮอดห้าสิบซ้ำพี่น้องได้แต่เศร้าหกเศร้าหกสุด
เก้าหก
ให้พี่โดมมาให้ก่อน นี่พี่น้องซุ่มที่เหลือ สิมาหาเอาพี่โดมใหม่ เอาตัวนั้นมาข่อยสิใส่
เอาอยู่ไหม
แฮนด์มัน อันนี้ข่อยสิเอาเมื่อก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
มันไม่หมดแล้วเนี่ย ถ้าจะให้ถ่ายอ่ะ
อืม เอามาเอาใส่แฮนด์มาก็ได้มา ใส่หม่องแฮนด์
อันนี้ที่หลังไหม
เอากระดูกมาก่อนก็ได้
อืมเอานี่แหละ
อ่ะฮะ แล้วกระดูกมา
จะเอา
กระดูก
กระดูกเอาไปสั่งฟังพูด
แมน
อ่ะ พี่สุเอาเอากระเมื่อไม่เอากระเป๋ามาก็ได้แค่นั้นได้แล้ว
อืม พี่น้องคอยไปก่อนเด้อคอยสิมาหาพี่โดมไหม เป็นกำลังใจให้คอยแน่ มาหามาหานางเอกซ่องแล้วพี่น้อง ซองลบแล้วมื้อนี้มาหานางเอกซ่องแล้ว คุณน่ะ เอาแนวใส่ถุง ไปขึ้น
โอ้ย
สิผ้าขายแขว
โอ้ย โอ้ยขึ้นมา
สิผ้าสิผ้านางเอกซ่องขายแขว
เสื่องก็
ปาดยัดลงใส่ถุงเขาแล้วนะ
ฮะ
สิเสื่องอีหยังเดี๋ยวนี้เออ เอา
โอ้ยมันหนักเลย โอ้ยตายบ่ฮอดดอกมื้อนี้
อืมขึ้น
คือหนักแห้งแท้ โอ้ยทั้งหนักทั้งฮ้อนแบบนี้แม่นอยู่บ่ฮึ โอ้ยเอาดีๆเด้อ
ไป
ให้ดีๆเด้อยังบ่เฮ็ดประกันชีวิตอยู่เด้นี่
<laughs>
ประกันชีวิตก็ทันได้มีอยู่
การทำบุญพี่น้องเอ้ย โอ้ยโทษว่ะ อวยรถอวยรถเบิงเบิงวิวในการอวยรถเนี่ย พอสิไปได้จังไหนนี่พี่น้อง รถขึ้นหลายแท้ บูไปรถบ่
บ้า
บอกสัญญาณในเด้อว่าไปได้หรอบ่
ไม่เห็นหูเว้ย รถคือหลายแท้ จะได้เมื่อยบ่มื้อนี่
ไปได้บ่
เดี๋ยว จะเฝ้า
ไปได้แล้วล่ะ
บ้า ไปได้จะไหนเบิ่งรถเผื่อพี่น้องเพราะว่าจะไปได้ไปได้ว่าสมัย
เป็นการตื่นเต้นอีหลีพี่น้องข่อยขับรถในใจกลางกรุงตื่นเต้นแห้งอีหลี เพราะว่า เป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับข่อยอีหลีพี่น้อง ข่อยบ่แม่นคนในนี่เนาะมันก็เลยท้าทายสำหรับข่อย
ไปไปเลย
คันข่อยเป็นคน คันข่อยเป็นคนไทยอ่ะ
ไปเดี๋ยวทางนี้เด้อตำรวจทางนี้เด้อ ทางนี้มันเกาะอยู่ไปไปเลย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 ได้ได้แล้วไปเลย
สัญญาณจากนางเอกซอง
บิดเลยลูกพี่บิดเลย
โอ้ย
บิดเลยลูกพี่บิดเลย
ข่อยบ่มีประกันเด้พี่ดม
ว้าวว้าวว้าวคนไทยใจดี
อย่าปากเด้อพี่น้อง อย่ามาหอยไผฟังเด้อ
เห็นตำรวจเท่ากับยืนทำความเคารพสวัสดี เห็นว่าเหรอเด้อพี่น้องข่อยฮ้อนน้ำก๋วยเตี๋ยวลวกข่อยอยู่เดี๋ยวนี้ น้ำก๋วยเตี๋ยวมันฮ้อนไหม
ไป อันนี้สะพานที่อ่านยากที่สุดพี่น้องสะพาน สะพานอีหยังเหรอ
สุภาพยัง
สะพานสะพานสมมอนตอมอมาร์ก <laughs> เข้าซอยบันบาทแล้วพี่น้องวันนี้ ผ่านแยกสำล้านลาดมาเข้าซอยบันบาท โอ้ยสั่นโทษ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  ว่าสิพานางเอกช่องขายแขวแหละ
เลย คนแทงกัน
ยังเหลือจากเล่มยังเหลือจากเล่มแขวหัน
ผู้น้อย ยังครบวัตถุซีกเด้อแถวข่อยสามสิบสองยังครบวัด
ห่วยห่วยห่วยก้อนห่วยห่วยรถภาษาลาวเอิ้นว่าห่วยรถ ห่วยก็คือ เบาๆบ่ต้องซิ่งหั่นนะ อันนี้เขาซอยบ้านบาทแล้วพี่น้องซอยบ้านบาท
ใกล้จะฮอดร้านผู้ขาแล้วโอ้บ่แม่นบ่แม่นพอสิติดได้พี่ชู้เราไปน้ำเล่าดูไหลใกล้จะฮอดใกล้จะฮอดร้านฉันแล้ว
เอา ผู้ขากับแม่นหลาบ้านไอพี่น้องอีสานไทยอีสานเพื่อนก็เข้าใจคำว่าผู้ขาอยู่
สันนี่แหละบ่แม่นผู้ขา
สิมา สิมาติดน้ำข่อยอีหยัง
ติดได้พี่ชู้เราไปน้ำเล่าดูไหลไหม ผมมันไปน้ำเล่าไปน้ำเพิ่นบ่ผิดบ่ผิดไปน้ำเพิ่นดูไหล
มีอย่างคือดากเงื่องเกิงเดิงเกิงเดิงแท้
ถ้าข่อยไปลาดเจอใจไอพี่น้องเอ้ยข่อยละย่านขับน้ำเล่าสั่นทดๆอยู่ อย่าเว้าดังหลายเล่าสิได้ยิน
พี่โดมปิดนี่เอาไปปิดคลิปให้ข่อยไปยืนอยู่คน ไปยืนอยู่คน ฮอดแล้ว <laughs> ฮอดแล้ว พี่น้องก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อฮอดห่านแล้วพี่น้องก็ขอบคุณอีหลีขอบคุณที่เขามาเบิ่งขอบคุณที่เขามาเป็นแรงใจให้ข่อย ไปแล้วพี่น้องขอบคุณภาษาไทยขอบใจภาษาลาวเจ้า